สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับทุกคนนะกลับเข้าสู่ช่อง Nickymouth กับผมอยู่กับผมนิกกี้แล้วก็รายการ Mafung Story เช่นเคยครับเย้ ถ้าคลิปนี้นะครับตัดทันมันก็จะตรงกับวันเทศกาลลอยกระทงพอดีครับแล้วเรื่องราวในวันนี้เนี่ยที่นิกไปเตรียมหามาเนี่ยนะครับมันเกี่ยวกับการลอยอะไรบางอย่างลงไปในแม่น้ำครับผมแต่ว่าถ้าจะให้เล่าเรื่องหลอนๆวันลอยกระทงเนี่ยก็กลัวว่าเพื่อนๆกับน้องๆเนี่ยจะไม่กล้าไปลอยกระทงกันซะก่อนวันนี้ก็เลยเอาเรื่องที่มันคล้ายคลึงกันครับมาเล่าให้ฟังซึ่งทุกคนเนี่ยก็น่าจะเห็นจากหน้าปกคลิปแล้วก็ชื่อคลิปกันไปแล้วใช่ไหมครับอ่ะแต่ก่อนที่เราจะไปเข้าเรื่องนั้นนะครับนิกขอแจ้งเรื่องสำคัญอีกอย่างหนึ่งครับผมก็คือภายในอาทิตย์สองอาทิตย์นี้นะครับนิกก็มี plan ว่ากำลังจะเปิดช่องอีกช่องหนึ่งครับซึ่งเป็นช่องที่นิกเนี่ยตั้งใจว่าจะให้มันเป็นช่องผลงานเพลงของนิกเองเฮ้ยติดใจว่าคือทำไปเพลงหนึ่งนะครับแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็เป็นลักษณะของการเล่าเรื่องราวอีกรูปแบบหนึ่งที่เราอาจจะใส่ skill ของการร้องเพลงลงไปแล้วก็เล่าเรื่องราวของเรานะครับผ่านบทเพลงเนื้อเพลงซึ่งนิกรู้สึกว่าเฮ้ยมันสนุกมากแล้วก็รู้สึก joy มากๆเลยอ่ะใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกันนะครับฝากกดติดตามช่อง Nickymouth ด้วยส่วนเรื่องของช่องใหม่ที่เป็นช่องเพลงของนิกเนี่ย คิดว่าควรจะใช้ชื่ออะไรดี นิกกี้นกร Music หรือว่า Nickymouth Music หรือว่านิกกี้ Music หรือว่านิกกี้นกร Official อืม ใครมีไอเดียดีๆยังไงก็ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าหากว่านิกเปิดช่องนั้นเสร็จเมื่อไหร่เนี่ยก็จะมาอัปเดตอีกทีนึงครับผม อ่ะกลับมาสู่เรื่องราวในวันนี้ครับเรื่องในวันนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการส่งข้อความลงไปในขวดแล้วก็เอาไปลอยน้ำครับทุกคนอ่ะถ้าหากว่าพร้อมแล้วนะครับอย่าลืมกดแชร์วิดีโอนี้นะครับไปให้กับเพื่อนๆของเพื่อนได้ดูแล้วก็ไปพบกับเรื่องราวอย่าเปิดอ่านข้อความในขวดกันได้เลยครับ การส่งข้อความในขวดที่เราเนี่ยอาจจะเคยเห็นในการ์ตูนในภาพยนตร์หรือว่าในนวนิยายแนวแฟนตาซีเนี่ยอันที่จริงแล้วเนี่ยมันมีที่มาแล้วก็ประวัติความเป็นมาที่ยาวนานมากๆเลยครับเท่าที่สืบค้นข้อมูลมาได้เนี่ยมันย้อนกลับไปถึงสามร้อยสิบปีก่อนคริสต์ศักราชในยุคนักปรัชญาโบราณว่ากันว่าลูกศิษย์คนหนึ่งครับของอริสโตเติลนักปรัชญาชาวกรีกคนหนึ่งที่มีชื่อว่าทีโอฟราสตัสเขาเป็นผู้ส่งข้อความในขวดเป็นคนแรกครับซึ่งที่เขาทำแบบนั้นเนี่ยก็เป็นเพราะว่าเขาต้องการทดสอบทฤษฎีความเชื่อของเขาว่ามหาสมุทรแอตแลนติกอันยิ่งใหญ่นั้นไหลลงไปสู่ทะเลเมดิเตอร์เรเนียนและต่อมาในช่วงคริสตศตวรรษที่ หนึ่งพันห้าร้อย สมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธทรงสงสัยว่าสายลับชาวอังกฤษหรือว่าผู้ที่กระทำความผิดหลายคนอาจใช้วิธีการส่งข้อความในขวดเพื่อเป็นการส่งข้อความลับพระองค์ก็ไม่รอช้าเลยครับก็เลยแต่งตั้งผู้เปิดขวดมหาสมุทรหรือว่า Uncorker of Ocean Bottles เพื่อเปิดขวดสารทุกขวดที่พบและนอกจากนี้เนี่ยทรงมีพระราชกฤษฎีกาว่าไม่ว่าใครก็ตามที่ไม่มีอำนาจหน้าที่หรือว่าไม่ได้เกี่ยวข้องแล้วก็ไปเปิดขวดเนี่ยจะมีความผิดร้ายแรงครับ ต่อมาในคริสตศตวรรษที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ซูโนสุเกะมัตสึยามะกะลาสีเรือชาวญี่ปุ่น ประสบเหตุเรืออับปางในมหาสมุทรแปซิฟิกตอนใต้ ซึ่งอยู่ห่างไกลมากๆ เขาพร้อมกับลูกเรืออีกกว่า สี่สิบ คนกำลังตกที่นั่งลำบากเลยครับ เขาก็เลยแกะสลักข้อความขอความช่วยเหลือลงในไม้มะพร้าว แล้วก็จับยัดลงในขวดปิดจุกไม้ก๊อกอย่างดี แล้วก็เอาขวดโยนลงทะเล แล้วเชื่อไหมครับว่าข้อความเดียวกันนี้เนี่ยถูกค้นพบในหลายชั่วอายุคนต่อมา ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า ด้วยความบังเอิญครับ ตำนานเล่าว่าด้วยความบังเอิญขวดนี้เนี่ยถูกค้นพบในหมู่บ้านเดียวกันกับหมู่บ้านเกิดของมัตสึยามะเมื่อหลายศตวรรษก่อนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม ครับ มีการค้นพบที่น่าเศร้าใจมากๆ นั่นก็คือมีข้อความในขวดที่ถูกซัดขึ้นมาบนฝั่งใกล้กับเมืองดันเคทเทิลประเทศไอร์แลนด์ ข้อความนั้นเนี่ยถูกระบุเอาไว้ว่าจากเรือไททานิกลาก่อนทุกคน เบิร์กแห่งเมืองไกลมาคอก ข้อความนั้นเนี่ยถูกโยนลงทะเลโดยผู้โดยสารหนุ่มจากเรือไททานิก ซึ่งจมลงในวันที่ สิบห้า เมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง แล้วเรื่องราวก็พลิกผันอย่างแปลกประหลาดนั่นก็คือ ขวดดังกล่าวเนี่ยถูกซัดขึ้นฝั่งห่างจากบ้านเกิดของเบิร์กเพียงแค่ไม่กี่ไมล์ ซึ่งขวดนั้นก็ยังคงอยู่กับครอบครัวของเขามาหลายชั่วอายุคนก่อนที่จะบริจาคให้กับพิพิธภัณฑ์ไปครับ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แม้ว่าจะมีข้อความในขวดอีกมากมายที่ถูกโยนทิ้งแล้วก็ค้นพบในช่วงหลายปีที่ผ่านมาแต่ว่าในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ยมีการค้นพบจดหมายที่ย้อนไปถึงสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง โทมัส ฮิวจ์พลทหารได้เขียนบันทึกถึงภรรยาของเขา แล้วก็โยนทิ้งลงไปในช่องแคบของอังกฤษในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ และเขาก็เสียชีวิตลงอย่างน่าเศร้าในการสู้รบเพียงแค่ สอง วันถัดมา และขวดดังกล่าวครับถูกค้นพบใน แปดสิบห้า ปีต่อมาในแม่น้ำเทมส์ และก็ถูกส่งมอบให้กับลูกสาวของฮิวจ์ซึ่งในขณะนั้นเนี่ยเธอก็มีอายุเกือบ แปดสิบ ปีแล้วครับ นอกจากการใส่ข้อความลงไปในขวดแล้วก็เอาไปลอยน้ำเพื่อเป็นการส่งข่าวหรือว่าส่งข้อความแล้ว ในอดีตเนี่ยยังมีความเชื่อแปลกๆที่เกี่ยวกับการเขียนข้อความแล้วก็เอาใส่ลงในขวด เพื่อเป็นการขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือว่าปาฏิหาริย์อะไรก็ตามเพื่อให้สมปรารถนา พวกเขาเรียกสิ่งนี้ว่า wish bottles วิธีการที่คนนิยมทำก็คือการเขียนความปรารถนาของตัวเองลงบนกระดาษ แล้วก็ม้วนหรือพับแล้วก็ยัดลงไปในขวดที่ปิดสนิท อาจใส่เครื่องรางลงไปเพื่อเพิ่มความขลังแล้วก็เพิ่มเปอร์เซ็นต์ให้การขอพรนั้นสมปรารถนาครับ เช่นใส่คริสตัลหรือว่าใส่ขนนก แล้วก็นำขวดนั้นเนี่ยเอาไปลอยในทะเล หลายคนเชื่อว่าถ้าหากว่าโชคดีเนี่ยอาจจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าใครบางคนเก็บขวดนี้อ่านข้อความแล้วก็ทำตามในสิ่งที่คุณปรารถนาครับ อันที่จริงเนี่ยมันก็คล้ายๆกับการลอยกระทงที่บ้านเราเลยนะ เหมือนกับก่อนที่เราจะลอยกระทงเนี่ยเราก็จะอธิษฐานขอพรขอขมาพระแม่คงคา แล้วก็ขอให้เราเนี่ยสมปรารถนาใช่ไหมครับ ตอนนี้เนี่ยนิกอยากถามคนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะครับว่ามีใครบ้างที่เคยส่งข้อความหรือว่าขอพรผ่าน Wish Bottle บ้าง ถ้าคุณไม่เคยเนี่ยมีใครบ้างครับที่เคยเจอขวดพร้อมกับข้อความในนั้นบ้าง ซึ่งนิกเนี่ยจะขอเตือนคุณนะครับว่าคิดให้ดีก่อนที่จะเปิดขวดนั้นและอ่านข้อความ ถ้าหากว่าคุณเนี่ยไม่อยากจะเป็นเหมือนกับเรื่องที่นิกกำลังจะเล่าต่อไปนี้ครับ นี่คือ Creepypasta ที่มีชื่อเรื่องว่า หากคุณเจอข้อความในขวดให้คิดให้ดีก่อนที่จะเปิดมัน เรื่องนี้เกิดขึ้นกับชายคนหนึ่งที่บังเอิญไปพบเข้ากับขวดใบหนึ่งที่ลอยมาเกยชายหาดแล้วก็ด้านในเนี่ยบรรจุข้อความที่เป็นม้วนกระดาษสีเหลือง มีกระดาษหลายแผ่นซึ่งเขาบอกว่าเขาตื่นเต้นมากเมื่อเจอมันแล้วก็พยายามจะถอดข้อความจากกระดาษที่ถูกเขียนอย่างเร่งรีบ ข้อความนั้นมีใจความว่าซังตาซาบาดอร์สิบห้า มิถุนายน หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบหก อ่ะทุกคนเดี๋ยวนี้นะครับจะขออ่านให้กับทุกคนฟังเลยละกันนะครับ เหตุการณ์ประหลาดนี้เกิดขึ้นบนเกาะซังตาในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาหลังจากออกจากเกาะ ฉันรีบเขียนเพราะกลัวว่าอีกไม่นานอาจจะประสบชะตากรรมเดียวกันกับลูกเรือคนอื่นๆ เราออกเดินทางจากเกาะเมื่อหลายวันก่อนและทุกอย่างก็ดูราบรื่นดีจนกระทั่งดิเอโก้ลูกเรือของเราเป็นไข้เมื่อคืน เขาถูกกักตัวอยู่ในห้องนอนแล้วก็ดิ้นทุรนทุรายอยู่บนเตียงราวกับคนบ้าสีหน้าแสดงออกถึงความเจ็บปวด มีน้ำสีแดงๆไหลออกมาเป็นฟองที่ริมฝีปากอาการดูแย่ลงเรื่อยๆในทุกชั่วโมงที่ผ่านไป อย่างไรก็ตามอาการแปลกประหลาดของเขาอย่างหนึ่งก็คือการเกาที่ลูกตาตลอดเวลาจนดูเหมือนกับว่าขอบตาของเขาจะแดงจนแทบจะเวอะหวะจากการเกาไม่หยุดมีลูกเรือที่มีความเชื่อเรื่องเหนือธรรมชาติคนหนึ่งเห็นอาการก็บอกว่าดูเหมือนดิเอโก้กำลังอยู่ในช่วงเริ่มต้นของการ จุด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 ซึ่งเขาบอกว่ามันเป็นช่วงที่กระดาษเนี่ยฉีกขาดแล้วก็ไม่สามารถอ่านต่อได้ข้อความหลังจากนั้นเนี่ยบอกว่ากัปตันไม่เชื่อและมองว่าเป็นเรื่องไร้สาระและทุกคนก็ต้องตื่นตระหนกเมื่อคลื่นลมแรงซัดมาที่ท้องเรือตะเกียงปลิวหายไปพร้อมกับแรงพายุลูกเรือโกลาหลกันอยู่ในความมืดจนกระทั่งรุ่งเช้าทุกคนต้องตกใจเมื่อพบว่าเตียงนอนของดิเอโก้นั้นว่างเปล่าเขาหายไปอย่างไร้ร่องรอยบางคนเชื่อว่าเขาอาจทรมานทนไม่ไหวจนต้องกระโดดลงทะเลไปเองหรือว่าอาจโดนใครบางคนโยนลงไปเพราะคิดว่าเขาเนี่ยอาจจะเป็นโรคติดต่อที่ร้ายแรงบรรยากาศบนเรือตอนนั้นตึงเครียดและทุกๆคนก็อยากถึงฝั่งให้ไวๆเย็นวันนั้นในขณะที่ฉันกำลังนอนอยู่บนเปลฉันได้ยินเสียงขูดเบาๆดังมาจากห้องเก็บของด้านล่าง ฉันคิดว่ามันอาจจะเป็นเสียงหนูที่มาขโมยอาหารแต่เมื่อลมพัดตะเกียงแกว่งทำให้ชั่วขณะหนึ่งมองเห็นเงาของอะไรบางอย่างที่เหมือนชายหลังค่อมฉันค่อยๆย่องไปตามเสียงมันเป็นเสียงฝีเท้าวิ่งหนักๆตามด้วยเสียงลากของอะไรบางอย่างเหมือนถุงกระสอบฉันย่องไปตามโถงทางเดินอย่างเบาที่สุดจนมาถึงตรงมุมหนึ่งที่พอจะเห็นเงาของอะไรบางอย่างยืนอยู่ ฉันยกตะเกียงขึ้นส่องก็พบกับชายคนหนึ่งยืนหันหลังเปลือยเปล่าแต่สัดส่วนของเขาผิดรูปเขาก้มตัวอยู่เหนืออะไรบางอย่างโดยที่หลังของเขาโค้งงอราวกับว่ากระดูกสันหลังจะโค้งดันทะลุหนังออกมามือของเขาควักอะไรบางอย่างตรงหน้าแล้วยกมาใส่ปากในท่าทางที่ดุร้ายแผ่นหลังของเขาบังสายตาของฉัน ฉันรีบหมุนตัวหันหลังกลับแต่ว่ารองเท้าดันเสียดสีกับพื้นไม้ดังเอียดอาร์ตทำให้สัตว์ร้ายตัวนั้นหันมาเผชิญหน้ากับฉันวินาทีนั้นฉันเห็นเบ้าตาของมันว่างเปล่าไร้ดวงตาแต่มีน้ำสีแดงไหลออกมา และสิ่งที่น่าตกใจที่สุดก็คือสิ่งที่มันกำลังกินอยู่ก็คือลูกน้องคนหนึ่งของฉัน ฉันจำเครื่องแบบนั้นได้ดี สภาพคือเบ้าตากลวงไร้ดวงตา ท้องก็กลวง อวัยวะก็ออกมาด้านนอก สัตว์ร้ายตัวนั้นส่งเสียงเล็กแหลมแล้วก็พุ่งตรงมาที่ฉัน ฉันวิ่งหนีแบบไม่คิดชีวิตโดยที่มีจังหวะหนึ่งหันกลับไป แสงสว่างจากตะเกียงทำให้เห็นว่านอกจากสัตว์ประหลาดตัวนั้นจะวิ่งตามมา ยังคงมีลูกน้องของฉันที่ลุกขึ้นมาในสภาพไร้ดวงตา โกยอวัยวะของเขาแล้วก็ตะเกียกตะกายพาร่างวิ่งตามฉันมาด้วย ฉันวิ่งหนีมาบนดาดฟ้าก็เห็นลูกเรืออีก ห้าถึงหก คนกำลังต่อสู้เอาตัวรอดอยู่ท่ามกลางฝูงสัตว์ประหลาดแบบเดียวกัน ฉันวิ่งหนีมาที่ห้องกัปตันแล้วก็ปิดล็อกประตูทันที ตอนนี้ฉันกำลังเขียนบันทึกนี้อยู่ และเรือก็กำลังมุ่งหน้าไปโดยที่ไม่มีคนขับ และคงจะพลิกคว่ำในอีกไม่ช้า ถ้าหากโชคดี ฉันและพวกตัวประหลาดเหล่านั้นก็คงจมลงในทะเล แต่ก็หวังว่าข้อความที่อยู่ในขวดนี้จะทำให้คนรู้ความจริงว่าเกิดอะไรขึ้นแน่กับเรือลำนี้ ขอเตือนคนที่พบข้อความนี้และอย่าลืมซังต้าซาบาดอร์ จบการถอดข้อความ ซึ่งในเรื่องนะครับ คนที่เขาถอดข้อความนี้เนี่ยเขาก็ยังเขียนต่อไปว่า เมื่อผมอ่านข้อความนี้จบ ผมก็ตั้งใจว่าจะเผยแพร่มันลงบนโซเชียล ถึงแม้ว่ามันจะดูน่ากลัวมากก็ตาม แต่ก็ยังไม่ได้ทำเต็มที่เพราะว่า สองสาม วันหลังจากที่ผมเริ่มถอดบทความ ผมก็เริ่มไม่ค่อยสบาย คืนที่ถอดความจบเนี่ยผมรู้สึกเป็นไข้ และก็ปวดตาอย่างแปลกประหลาด เหมือนกับว่าดวงตาเนี่ยมันบวมใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ จนเกินเบ้าตา หยุดเกาไม่ได้เลยหึ เฮ้ย ผมคิดว่าผมจะโพสต์บทความนี้โดยที่ไม่แก้ไขอะไร เพราะว่ากำลังจะเข้านอนแล้ว ดึกมากแล้ว แล้วก็ดูเหมือนว่าพายุกำลังก่อตัวอยู่ หวังว่าบทความนี้จะเป็นบทความที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่ชื่นชอบประวัติศาสตร์ แล้วก็อยากรู้อยากเห็นที่จะอ่านข้อความในขวดแก้วครับ อุ๊ย ทำไมนิกรู้สึกคันตาแปลกๆ เฮ้ย มีใครฟังเรื่องนี้แล้วคันตาบ้าง อ่ะ เป็นเรื่อง Creepypasta ที่นึกภาพตามเนี่ยแล้วน่าขนลุกมากๆเลยนะครับ อ่ะยังไงก็ตามหวังว่าทุกคนนะครับคงจะชอบเรื่องราวในวันนี้นะครับ ข้อความในขวดแก้วที่ต้องคิดให้ดีก่อนอ่าน ถ้าหากว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมเรื่องของช่องเพลงช่องใหม่ของนิกที่กำลังจะเปิดในไม่ช้าครับผมยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ และพบกับเรื่องราวที่สยองขวัญเรื่องราวดำมืด ประวัติศาสตร์แบบ dark dark แบบนี้ได้ใหม่ในพบกันใหม่วิดีโอหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ